ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ດຽວນີ້ທີມງານເຮົາເຈີໂຕຕຸນນີ້ລະ ໄປຂຸດຕຸນກັບທີມງານນີ້. ນີ້ ເບິ່ງໄໝ ຂີ້ຄວາຍມັນ ຫາຢູ່ຫາກິນມື້ນີ້ໃຫ້ ເບິ່ງໄໝ ຕຸນມຸດພີ່ນ້ອງນີ້ ເບິ່ງໄໝ. ຕຸນ ກິນ
ມີໝໍນາເດີ ມີເລີຍ
ທີມງານເຮົາ ດຽວຈະຂຸດເບິ່ງວ່າຈະແມ່ນໂຕໃຫຍ່ຫຼືໂຕນ້ອຍ. ເບິ່ງແມ່ ມັນມຸດຢູ່ນີ້ນະ. ໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ເຮົາ ອະນາໄມກ່ອນ ຢ້ານມັນລັກໜີທາງນີ້ນະ. ເອົາ
ເອົາ ຕຽມທ່າ
ເຮັດຕາມສຽມ. ນີ້ມັນກິນນີ້ ນີ້ ນີ້ ໃໝ່ໆເລີຍ ມັນກິນນີ້ນະ. ນີ້ ອອກກິນ ອອກກິນນີ້ລະຄ່ອຍນີ້ ເກືອບຂາດແລ້ວເບິ່ງ ປາ. ອອກກິນຕອນກາງຄືນເດ້. ນ້ອງອູ ເລາະເດ້ ຕອນອູເດ້ນ້ອງອູອະ. ອູຣຽງແມ່ນລະ ນ້ອງຂວດ. ດາມສຽມ ມາຕອບຜຶກລັກ ລັກອັນນີ້ ລັກນຳເລີຍ.
ເຄື່ອງ ປຸ້ນຈະເຊັດທຸກລັກລົງ.
ມັນເອົາເຄື່ອງພັງນະ.
ເປລນະ ພຸມປຸຍຄຣັງໄງກໍຢໍ ໜັງຄະຕາລຽນໄງ ອາເຈນຄຣັງໄດ້ນະລຽນ.
ຄົນນັ້ນ
ຢ້ານມັນອອກກ່ອນເດ້. ອະນາໄມດີໆກ່ອນ ກ່ອນ ງານເຮົາກຳລັງອະນາໄມ.
เครื่องจะเห็นใหญ่
ขุดที่นี่คันใด ไปโตพุ่นละ หาโตไปนะพุ่น เอาประมาณ 5-6 ตัวนั่นแหละมื้อนี้นะ ลุ้นเบิ่งนำกันยาวๆ เด้อทุกคน
นี่นะก็บ่ได้ขุดรังเลย
เอ้ย หนองบุบผูบ่ ปลูกให้เผื่อแน่ๆ นัดเลยนะ
มันคืออันล้อ
เออ ซ้ำตัวเฮาได้มื้อนั้นนะ บ่ใหญ่ปานใด แต่ผาเต็งเลเราเลเครื่องเราเผื่อนนี่
นี่ไง นี่ นี่ โอ้ นั่นเรียนโน่นนะ
เครื่องน่ะพุ่นปุ้ยนะกะลำเลว่าเนาะ เดี๋ยวผาอะไรก็เต็มที
โอ้ นี่คือครับของที่ต้องนี้
ครับนี่ไม่เกลือหรอก ห้อยเกลือไปนะทุกคน นี่มันเลือซื่อๆ นะนี่ มันไปเลือ
จับ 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 จับ
เอ้ย อ๋อ ขึ้นหน่อยเถอะ ตัวตุนนี่นะ
ต้องไว้ลูกไฟลามไฟก็จับหมด พ่อแม่เข้ามาไทย
ไทยเอาเงิน
จับทางนั้น
ก็ว่าหน่อยแท้หน่อยว่าตัวตุนนี่นะ โอ้ บ่เข้ามือเลย ซ้ำนกพุกกันแหละตัวตุนนี่นะ เฮ้ย มันนวดเรียนนี่ก็หมักเอาไป
นี่
อันนี้
จนพกเขินแล่นเฮ้ย ยามมาเฮ้ย
นี่ เอาไง เอ้ย มึงแม่ขี้มันน้อยหน่อยทุกคน นี่
แน่เอาพวกนี้
ดูกวิญญาณนี่นะ
มืออย่าไปตัว
เฮเวล ดูกันเมื่อนี้กันดูเราสูง นี่ มึง
มันปุ้ยเลยนี่ เกรงกลเหรอ
ตัวมาโกนมาดอกครับพี่ โอ้ก็ไปตุนในพระสงฆ์
นี่ครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่ เบิ่งไหม
อันตัวนั้นอย่างมึง
ไปทางนี้
มันเงินทอง
ใส่ในอุเรียงนี่ ว่าราชการเนี่ย
นั่นเมื่อกันไหนเขาคนครับคมนะ
ไม่แล้ว
เอาไปเลย
ระวังเด้อ กัดมือละ ปึ้งเลยนะ นี่สองผง สุดในรถล้อหาแล้ว
เอ๊ะ เลยตัดขุดหน่อยนะจ๊ะ
อาจารย์ลองแชร์อะไรกันนะ
โอ้ นะ ขันหมดทุนโลนะจ๊ะ
ก็มันแขวโกนมันเหลียงนะช่วงนั้น มาไอ้รับเพิ่งไหนอ่ะ
อยากนี่ให้จำมาดู
ครูเหลือตัวหน่อย ลอยเอามั่ว
ไหนเหรียญนี่ก็ดี นี่มันเอา
เป็นนะ มันอีก
เหรียญนี่หลังของนี่มันได้
เอา ตุนหล่อระเต้นี่นะ มันตุนมุย
มันของน้ำนี่
นี่มันหล่อ
มันหล่อกัน มันแอคแค่ไข่ที
มันหมูนั้นล่ะได้นี่
ฮะ
ฮะ
ก็จะนี่มาดู เช็คให้ดูหน่อยมั้ง ไม่กลางเถอะ
ว้าว เอาเรื่องตัวนี้
เครื่องเดียวกันแล้ว ตู้ มือเย มือเย แล้วมีที่แปลงร่างขูดด้วยนี่ ปักเครื่อง
เรียนเอาเชือกมาเต้นเลย
นี่ก็เลี้ยงยงจะถึงเฮ้ย Cái khu như này cái khu như này rét mà như มันยี่แค่กันหรอกมาดู
ระวังมือเด้
รถปูนมันก็แค่
เทน้ำมันเนาะ ตั้งตั้งขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทีมงานเราได้ยินเสียงมันคลายอยู่ไหนนะครับ มีแฮงแล้ว ขุดแฮง มีแฮงแล้ว เอาเหล็กจกขุดเด้ พุ่น ขุดทางตั้งอยู่พุ่นมา
ตะไทยนะสวนโอ้เนอะ ยอปืดแต่คู่อยู่ ส่งจากอีก ส่งจากมันลั่น
คันใดเบิ่งมันน้อย ให้ไปปิ้งกินพุ่นแหละ ซอกเห็นอยู่พุ่นตัวใหญ่ ตัวนี้ให้ปิ้งกิน ปิ้งกินแซ่บๆ เลยนะ
กันมันขี้กันยำ
งัวนะ อย่าลงงัว
มีดละไหนนี่ก็
นี่ เห็นแล่นมันนะดู
เห็นแล่นนะแก
กัดมือเด้
ผลตาเรียน
เราห้วยใหญ่ตุ
ดึงหางมันก่อน สู้ดีดักเนี่ย คือ
จังนี้อาคารตู้เวทตัว
ก่อนนะ
ลองลองหน่อยดิ
ก่อนอ่ะ โอ้ ขุดหนักหน่วง ได้ตัวน้อย
ไป กันตานั่นละมันตันเนี่ย
ให้พุ่นต่อ ตัวใหญ่อยู่พุ่นไหนแม่มันนะ มันมาแล้ว
จบ จบ โอ๊ย